มาดูเรื่องสีสันข่าวกันบ้างนะครับนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับไปดูชาวบ้านที่เขาไปแห่ขอโชคลาภจิ้งจกสองหัวนะครับอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ คุณผู้ชมครับนี่คือบ้านเลขที่ 21 หมู่ที่ 14 ถนนฉัตรทันซอยฉัตรทันตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับนายประเสริฐเพชรสุ่มอายุ 23 ปีเขาเป็นเจ้าของบ้านก็เนี่ยแหละครับกำลังโชว์จิ้งจก2หัวสี่ขาความยาวของมันก็ประมาณ 3 นิ้วเลี้ยงไว้ในกล่องพลาสติกโดยมีเพื่อนบ้านให้ความสนใจเข้าไปจุดธูปเทียนเพื่อขอโชคลาภพร้อมกับถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันเป็นจำนวนมากนะครับเจ้าของก็คือนายประเสริฐนะครับบอกว่าพบกับจิ้งจกตัวนี้ขณะที่เขากำลังเข้าห้องน้ำโดยจิ้งจกเกาะอยู่ที่ฝาผนังภายในห้องน้ำจึงรีบนำกล่องพลาสติกมาจับไว้เลยโดยพร้อมกันนี้นะครับก็บอกเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียงให้มาดูความแปลกประหลาดของมันลักษณะของจิ้งจกตัวนี้ก็คล้ายกับมีสองหัวไม่มีหางส่วนตัวที่แปลกประหลาดนั้นก็คือว่ามันหัวที่ออกมาเนี่ยนะครับก็มีลักษณะเป็นตาปากจมูกนะครับคล้ายคลึงอย่างมากเลยส่วนหางจิ้งจกสองหัวนั้นซึ่งหากว่าจิ้งจกสองหัวนี้มันไม่ตายนะครับเขาบอกว่าจะนำมาปล่อยที่วัดใกล้เคียงเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองแล้วก็ครอบครัวแต่ถ้าเกิดว่ามันเสียชีวิตเนี่ยก็จะนำใส่กรอบเก็บไว้บูชาตามความเชื่อต่อไปเนี่ยนะครับนี่ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับจิ้งจกสองหัวแบบนี้
แล้วก็ยิ่งใกล้ถึงวันที่ 16 แบบนี้มีข่าวแปลกๆมาตลอด ก่อนหน้า
ครับ
เบรกนี้มีข่าวเรื่องกล้วยใช่ไหมคะตอนนี้มีข่าวจิ้งจกอีกแล้วค่ะเอาละค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวต่างประเทศกันค่ะ